สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่จงพามาที่ตลาดเก่านะคะ อันนี้คือในตลาด ในใจกลางเมืองจังหวัดตรังเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ไม่ได้เข้าไปในตัวตลาดนะคะ นี่คือตัวตลาดนะคะ เป็นตลาดเก่าค่ะ ตลาดเก่าของจังหวัดตรังนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ ก็มีรถหนาแน่นนะคะ ขวักไขว่แล้วก็มีร้านค้านะคะ ขาย อุปกรณ์โภคภัณฑ์นะคะ เป็นร้านค้าขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอาง ขายส่งร้านขายยานะคะ ขายผ้าเมตร ขายขนมนะคะ นี่ค่ะ ขายขนม นะคะ ขายส่งนะคะ เพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาจังหวัดตรัง ยังไม่รู้ว่าใจกลางเมืองของจังหวัดตรังเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือร้านขายส่งนะคะ เพื่อนๆ มีสินค้ามากมาย ขายแมส ขาย กิฟต์นะคะ ขายแมส ขายกิฟต์นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ อุปกรณ์ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อยากซื้ออยากหาแบบไหนก็ซื้อไป นะคะ อันนี้ก็คือ ร้านขายส่งขายขนมมากมาย เออ ร้านที่ว่าอยู่ด้านนอกนะคะ เออ เป็นร้านค้าโชห่วยข้างนอกอะ ซื้อของขายส่งก็จะมาร้านนี้นะคะ ชื่อร้านโอเคพาณิชย์ค่ะ นะคะ ร้านใหญ่นะคะ เพื่อนๆมีสินค้ามากมาย มีขนมมากมายนะคะ ที่จะ ไว้รอลูกค้าจากอำเภอต่างอำเภอหรือว่า อ่าตำบลนะคะ มาซื้อไปขายตามร้านเล็กๆนะคะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูชมกันนะคะ นี่คือใน ตัวเมืองนะคะ กลางเมืองตรังนะคะ เป็นตลาดเก่านะคะ แถวนี้นะคะ เป็นตลาดเก่าค่ะ เพื่อนๆค่ะ แม่ค้า ร้านเล็กร้านน้อยก็จะมา ซื้อส่งตรงนี้นะคะ เป็นร้านขายส่งค่ะ มีมากมายให้เลือกนะคะ ถัดมาก็เป็นร้านขายผ้าเมตรค่ะ อันนี้คือร้านขายผ้าเมตร ห้างผ้าวิชัยนะคะ นี่ค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือร้านขายผ้าเมตรนะคะ พวกช่างตัดผ้านะคะ ก็จะมาซื้อกันแถวนี้แหละค่ะ ในตลาดเก่านะคะ อยู่แถวนี้เลยนะคะ ตลาดเก่าค่ะ เพื่อนๆ เป็นร้านขายยาร้านอะไรก็มีนะคะ เพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตลาดเก่าค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูชมกันนะคะ ขอบคุณทุกยอดกดไลค์แล้วก็ยอดกดติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอลงไลค์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย